นี่นะครับ โคมแม่ลูกสีแดงนะครับ ไอ้ลูกหล่อนะครับนะครับ หนังหนาใช้ได้นะครับนะครับ
เดี๋ยวแม่ลูกนี่
แม่สูงน่าจะได้ร้อยสามสิบห้านะครับ
หกพันหกพันหกพันเนี่ยขาดเพื่อน
ก็ ราคาร้องไว้หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
แม่ลูกนี่เนาะ
ลูกแรกนะครับ
เออ แม่น
นะครับ
ก็หายก็ที่หัว
ก็มีคนมาสนใจต่อรองกันเยอะนะครับนะครับ ลูกมันจักเดือนแล้วนะฮะลูกมัน
มันก็ลูกตัวเดียว
ลูกมันจักเดือนละ สองเดือน
ประมาณสองเดือนกว่านี่ล่ะ
สองเดือน สองเดือนสามเดือนนะ เขาไม่ให้ซึ่งหกราคาทุนเนาะ
การ
นะครับ
ไปทำเขาหกพันห้าเขาเลย
เขาอยากได้หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทราคาขายนะครับ แม่ก็หูดำนะครับ ก็สวยนะผมเนี่ยครับ แม่ลูกแรกนะครับ นะครับที่บ้านเต่านอ ขันจันทน์นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเบอร์ อยู่บ้านไหนนะห้อย อยู่บ้านไหน
น้องมาน้อย
ทางไหนน้องบ่หน่อย
นี่น้องมาน้อยกบสีโรงเรียนกีฬานี่
มีเบอร์โทรศัพท์บ่ เดี๋ยว
โทรศัพท์
เออใครจะขายไปได้ผมเลยศูนย์เก้าหก
แปดสี่เจ็ด
แปดสี่เจ็ด
แปดหกห้าเจ็ด
แปดหกห้าเจ็ด นะครับครับก็ น่าสนใจนะโทรมาคุยได้นะครับ ขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ